ได้ไหมเอา โอ้รถแรงเลย โอ้ ตกใจเบิด เอาครับกราบสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบคดัมซิ่งครับ อ่ะ มาดูเหล่าน้อยหน่อยครับวันนี้ก็ รับบทหนักหน่อยครับทั้งเป็น อ่าคนขับรถไถแล้วก็เป็นเด็กสีกตั๋วโบกรถครับโอ้ เด็กรถโบกรถหายไปไหนจ๊ะ เด็กโบกรถหายไปไหนจ๊ะ ไม่รู้เลย เขาไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ วันนี้เหล่าน้อยก็รับสองตำแหน่งครับรับบทหนักเขาจะมีคนงานของ อ่า ของเฮียเขานะครับจะมาเป็นเด็กสีกตัวให้ครับแล้วก็โบกรถนะครับแต่วันนี้ไม่เห็น โอ้ เหล่าน้อยบอกว่า ธรรมดาธรรมดาจิ๊บจิ๊บ นี่ครับเทเสริมไปเรื่อยๆครับทุกคนเทถมเต็มสั้นสองไปเรื่อยๆยันนู่นแหละที่สต็อก ดินตรงนู้นไว้ครับ ส่วนอาจารย์ชายก็ฝั่งนู้นแหละ ดินค่อนข้าง ติดกระบะดีจังเลยครับ นี่เราน้อยจะบอกว่าเติมพลังแล้วจะเหยียบรถให้ดูเฮ้ โอ้ยันมานี่ก็เดินหอบดีจังนะครับแดดร้อนมากครับ สามกองครับ เราน้อย บอก ผมให้ต่อให้สิบกองเลย ยังไงผมก็ทันไว้อย่างนั้น อ่าอย่าไปแกล้งหมา <laughs> ชอบใจ <laughs> แล้ว แกก็จะเสียวๆหน่อยครับ อืม วันนี้ก็รับสองตำแหน่งเลย จวดจวดพี่เหลา เดี๋ยวผมขอถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวผมจะช่วย เรามาเราต้องช่วยนะ ฮึ นี่รถแรง จัดไปพี่เหลา เฮ้ยเฮ้ย เอ็งนี่ อือ อือ ดินค่อนข้างเหนียวครับ ฝีมือแล้วทุกวันนี้เหล่าน้อยครับ แต่ถ้าขับรถไถนี่บอกเลยว่าเหนื่อยหน่อยครับ ไม่หน่อยแล้วเหนื่อยเลยแหละ ถ้าวิ่งงานปากบ่อแบบนี้รถเยอะๆบอกเลยว่าดันไม่ได้หยุดนะครับ ต้องสู้ครับ สู้ไป บอกเลยงานนี้ไม่มีรถไถเย่ครับ ดินมันออกชื้นๆเนี่ยนี่ วันนี้รับบทหนักเลยครับเหล่าน้อย ควบสองตำแหน่งครับ มาแล้วจานโอ นี่ครับ ลงมาโบกรถต่อ เออ เอา จานโอก็จอดแทรกกระบะไปรอบหนึ่งแล้วครับ เย้ เย้ นี่ครับ ฉีกตัวเสร็จกระโดดขึ้นรถต่อโอ้เหนื่อยครับแบบนี้บอกเลยครับ กระโดดขึ้นกระโดดลงนี่ก็เหนื่อยนะ แล้วผมจะช่วยแกขับครับ ให้แกได้นั่งพักมั่งครับ เรามาแล้วต้องช่วยทีมงานนะ เราเรียกว่าน้ำใจ ดินเหนียวครับ ลงมาโบกรถต่อ เหนื่อยไหม กระโดดขึ้นกระโดดลง <laughs> จานเหล่าครับลูกน้องหาย ลูกน้องสี่ตัวหาย มาได้ตอนเช้าเห็นได้ตอนเช้า หายเงียบกิ๊บเลย ไม่ไหวไม่ไหว <laughs> ถึงไหมจ๊ะ ถึงไหม เอาเบา อ่าโอเคครับ เดี๋ยวช่วยพี่เหลากัน โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ